เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
หมูแพงหันมากินเนื้อจระเข้แต่อย่าเผลอไปกินเหี้ยนะพี่น้อง อาเจ๊จงร้านหมูทอดพรอดพร่ำเพ้อโหนกระแสนำเสนอไหวไม่ไหว เจ๊เครียดมากลูกของเจ๊ก็ปวดใจ ร้านเจ๊จงอาจเจ๊งได้ใครเยียวยาคงต้องหาจระเข้มาทอดขายจงหมูทอดต้องแยกย้ายนะคุณขา กลายเป็นร้านจงเข้ทอดรสโอชา ชาละวันร้องไอ้หยาพี่น้องกู ในถ้ำทองตะเภาแก้วตะเภาทอง น้องทั้งสองหอบลูกเต้าหอบแมวหนู หอบพุดเดิ้ลสามสิบตัวลูกฟูฟู หอบน้ำหอมผู้แสนรู้อย่าอยู่นาน มนุษย์โลกพกมีดพระเดินมาแล้วไอ้ไกรทองเดินตาแป๋วพร้อมทหารถือปืนยาวเทียนแหวกน้ำพร้อมถ้วยจาน จะมาหั่นเนื้อหวานหวานของพวกเรา แม้แต่เนื้อจระเข้คนก็ล่า จระเข้หนีเข้าป่าหนีขึ้นเขา คนก็ล้อมเอามาเลี้ยงผัดกะเพรา น้ำมันหอยใส่เบาๆเย้าน้ำลาย เข้แดดเดียวเข้กระจกเข้อุ้งตีน เข้ครีบหางเข้ก็ดิ้นหันหางหาย ส่วนหนังเข้ทำกระเป๋านะน้องชายเคี้ยวไอ้เข้ห้อยคอไว้ใช้เกาคาง หมูแม่งแพงไข่ก็แพงไก่ก็ขึ้น หากเข้แพงคนเริ่มมึงอย่าหมดหวัง โน่นสภาทำเนียบขาวแหล่งหาตัง วรนุชมันชอบนั่งแถวสภา ถือเหลาเหล็กอันเล็กๆจับให้มั่น โยนใส่แม่งเอาดาบฟันแล้วลากขา ดูดีๆบางครั้งควายเดินออกมา อาจสับสนตัวไหนหวาหน้าคล้ายกัน ค่าครองชีพพุ่งกระฉูดคนหน้าบึ้ง ไอ้ตูบบอกคนละครึ่งเป็นของขวัญ พ่อมึงสิแค่ครึ่งเดียวหาไม่ทัน เอาที่ไหนมาแชร์หารกับทางการ แจกแต่เงินแจกเข้าไปแจกแจกแจก ต้องแดกเข้ที่ว่ายแหวกเป็นอาหาร จระเข้ก็หนีตายกลางสายธาร หนีไม่พ้นเป็นเนื้อหวานแช่ช่องเย็น จานยิ่งศักดิ์สอนให้กินอาหารหมา อาหารเม็ดปิดนาสาเหม็นเหม็นเหม็น ทำจากหนอนจากไส้เดือนโอ้กรรมเวร ภูมิใจควายยิ้มหน้าเป็นอนุตีน ในหัวชวนแดกอะไรช่วยวานบอก ส่วนอีตูบย้อมหัวงอกให้ผิดศีล ไอ้ปล้นชาติคอสช.ปล้นแผ่นดิน ในที่สุดก็ได้ดิ้นทุกดินแดน ไอ้สลิมก็ปกป้องอีน้องตูบ หากทำได้คงไปจูบไปโอบแขน รักแม่งมากไปสู่ขอซุปเปอร์แมน แต่งงานเลยให้สร้อยแหวนทองกำไล รักแม่งมากอย่าเรียกลุงให้เรียกผัวใครมีเมียถวายตัวมึงเอาไหม ผสมพันธุ์กับแม่งเลยรักสุดใจ ไหนๆแล้วหากมันตายก็ตายตาม ก่อกองไฟโดดเข้าไปพวกสลิ่มยามพ่อตายห้ามคนยิ้มบอกว่าหยามต้องใส่ดำทั้งแผ่นดินทั้งอารามใครแต่งแดงตำรวจตามสามเวลากลอนตอนนี้นำเสนอทางเลือกใหม่ หมูแพงมากคนเข้าใจต้องศึกษาส่วนตัวกูกินแซลมอนนะแก้วตาแถมสลัดปลาทูน่ามะเขือยาวปลากระป๋องซื้อเต็มตู้สู้ไม่ถอย ส่วนมาม่าเตะตกดอยกูอยากเผา ซื้อไวๆมาแดกแทนนะพวกเราส่วนฟูฟูมึงอย่าเมาไปเหมามา ไม่มีขายตายไปแล้วอยู่สวรรค์ หรือนรกนอนรมควันขวัญผวากูไม่รู้ยังไม่ตายอีพุทธายังดิ้นรนส่วนเรื่องหมาน่าสนใจ เขาว่าคนที่กินหมาน่ารังเกียจแต่หากหิวท้องร้องเสียดทนไม่ไหว หมาก็เนื้อแมวก็เนื้อนั่นปะไร เข้าใจยังหากสิ้นไรก็ต้องกิน แม้หนูป่าที่เขาว่าสกปรกก็โดนลากกระเทียมโขกหนูนั่งดินโดนลากออกจากกล่องสุ่มเอามากินมนุษย์หิวปลาด้วยหินหั่นโปรตีนส่วนแมลงตั๊กแตนหนอนผีเสื้อทอดกรอบกรอบกินแทนเนื้อลองทวินเป็นเทรนด์ใหม่อาหารโลกเคยได้ยิน หลายประเทศเขาเริ่มฟินกินแมลง ในห้างใหญ่เห็นวางขายส่งออกนอกไว้กินเล่นไม่กระจอกไม่แสลงผงชูรสคลุกทั่วถึงใครระแวง ก็ล้างน้ำแล้วก็แบ่งผัดกะเพราโอ้ยนี่กูแต่งบทกลอนอะไรวะชาละวันร้องอุตาเข้โดนเผา ใครเลี้ยงหมาระวังด้วยอย่ามัวเมา หมาจะหายตอนตื่นเช้าใครเอาไป แก๊งล่าหมาอาละวาดไม่นานหรอกแล่เนื้อแล้วเอามาหลอกเอามาขายเผลอเผลอแม่งทำลูกชิ้นปนเนื้อควายได้แดกหมาเป็นข่าวร้ายทั้งแผ่นดินกระจกเงาจะเลิกตามหาคนหายแต่ตามหมาทั้งเช้าสายคนติฉินมันโรคหากเกิดมานานไม่ได้ยิน เหมือนฝีแตกเจ็บจนดิ้นแทบสิ้นใจ เดินประท้วงกันสักยกสิพี่น้องคนเสื้อเหลืองมีสมองเหลืออยู่ไหมมันเข้าเนื้อพวกมึงแล้วอย่ามัวควายจะกินแกรบจนมึงตายแล้วแต่มึง จบตอนหมูแพงหันมากินเนื้อจระเข้แต่อย่าเผลอไปกินเหี้ยนะพี่น้อง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี